สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมดร.พีท พีรภัทร ฝอยทองนะครับ เราอยู่กันในรายการ Q&A นะครับ รายการที่จะมาตอบทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนการเงินนะครับ มีคำถามจากคุณทีนะครับ น่าสนใจมาก คุณทีถามว่าการทำพินัยกรรมตามกฎหมายเนี่ยนะครับ มีกี่แบบ แล้วมันทำยังไงกันบ้างนะครับเอาหลักๆเลยนะครับ ผมจะบอกว่ามี 4+1 แล้วกันนะครับ 4 เนี่ยก็คือเป็นแบบที่ทำได้ทุกกรณีนะ เป็นแบบมีเหตุการณ์อะไรก็ทำได้นะครับ อีกหนึ่งต้องเป็นกรณีพิเศษ นะครับมาไล่กันทีละอย่างนะครับ แบบแรกเลยเขาเรียกว่าพินัยกรรมแบบธรรมดาแบบปกติ แบบนี้เนี่ยนะครับก็คือเขียนขึ้นมาเลยนะครับ ระบุยกทรัพย์สินให้ใครก็ได้นะครับ ใครเขียนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้ามรดกนะครับ เพียงแต่ว่ามีเงื่อนไขคือเจ้ามรดกเนี่ยนะครับจะต้องลงลายมือชื่อ แล้วก็มีพยานอีก2คนนะครับ ซึ่งพยานเนี่ยนะครับจะไม่สามารถเป็นคนรับมรดกได้นะ อันนี้ต้องระวัง บางทีคุณพ่อคุณแม่อยากยกมรดกให้กับเรา แล้วเรียกเราเนี่ยนะครับมาเป็นพยานในพินัยกรรม แบบนี้ถ้าเราไปเป็นพยานเนี่ยหมดสิทธิ์รับมรดกเลยนะครับ อันนี้ต้องระมัดระวัง เพราะฉะนั้นแบบแรกคือแบบธรรมดานะครับ ใครเขียนก็ได้ เจ้ามรดกแค่ลงลายมือชื่อ แล้วก็มีพยาน2คนนะครับแบบที่2นะครับ แบบถัดมาเขาเรียกว่าแบบเขียนเองทั้งฉบับ แบบเขียนเองทั้งฉบับ ชื่อมันก็ชัดเจนและเขียนเองทั้งฉบับ ความหมายคือเจ้ามรดกก็ต้องเขียนเองทั้งฉบับครับ เขียนเองเสร็จปั๊บแล้วก็ลงลายมือชื่อครับ แบบนี้ไม่จำเป็นต้องมีพยานครับ เขียนเสร็จปุ๊บจบเลยนะครับ อันนี้คือเจ้ามรดกเนี่ยสามารถทำได้เองเลยนะครับ แบบที่3นะครับเขาเรียกว่าเป็นเอกสารฝ่ายเมือง อันนี้จะเริ่มมีความซับซ้อนครับ แบบที่3กับแบบที่4เนี่ยเริ่มมีความซับซ้อน แบบที่3กับแบบที่4เนี่ยผมจะแนะนำว่าสำหรับคนที่มีทรัพย์สินค่อนข้างเยอะ และเกรงว่าเมื่อเวลามีการแบ่งแล้วอาจจะมีปัญหาระหว่างทายาทนะครับ แบบที่3เมื่อกี้คือบอกเป็นเอกสารฝ่ายเมือง ฝ่ายเมืองก็คือหมายความว่าเราต้องไปติดต่อที่หน่วยงานของเมือง เมืองก็คือรัฐนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปติดต่อที่เขตหรือที่อำเภอครับ เราไปทำพินัยกรรมที่เขตหรือที่อำเภอ ซึ่งเอกสารฝ่ายเมืองเนี่ยความหมายก็คือว่าเราเนี่ยนะครับไปขอให้เจ้าที่เขตหรือเจ้าที่อำเภอนะครับช่วยจดพินัยกรรม ก็คือให้เขาเนี่ยเป็นคนทำพินัยกรรมให้เรานะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ลงลายมือชื่อ แล้วก็ปิดผนึกฝากพินัยกรรมไว้ที่เขตหรือที่อำเภอนั่นแหละนะครับ แล้วเราก็จะได้รับใบมานะครับทายาทเนี่ยเมื่อเราเสียชีวิตก็เอาใบไปแล้วก็ไปขอเปิดพินัยกรรม เห็นไหมอันนี้คือมีเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเป็นพยาน แบบที่4อันนี้จะคล้ายกันครับ คล้ายกับแบบฝ่ายเมืองเราเรียกว่าเป็นพินัยกรรมแบบลับ แบบลับเนี่ยจะเหมือนเมืองเลย คือเราต้องเอาพินัยกรรมไปฝากไว้ที่เขตหรือที่อำเภอนะ เพียงแต่ว่าต่างกันตรงที่ว่าเอกสารฝ่ายเมืองเนี่ยเราไปแล้วให้เจ้าหน้าที่ช่วยจด แต่เอกสารลับเราทำพินัยกรรมไปจากบ้าน ไปถึงเสร็จปั๊บเราก็ไปบอกเจ้าหน้าที่ช่วยเก็บให้หน่อย เจ้าหน้าที่ก็จะเก็บปุ๊บแล้วก็ปิดผนึกตีครั่งเก็บเอาไว้ แล้วก็ให้ใบละกมากับเรา คือเขาจะเป็นคนช่วยเป็นพยานให้ว่ามีพินัยกรรมเนี่ยนะครับมาเก็บไว้แต่เขาจะไม่ได้รับทราบเนื้อหาเขาก็จะเห็นแค่ว่าโอเคเป็นพินัยกรรมแต่เขาไม่ได้เซ็นเป็นพยานว่าโอเคเขารับรู้นะว่าแบ่งนั้นแบ่งนี้นะครับจะต่างกันกับเอกสารฝ่ายเมืองซึ่งเอกสารฝ่ายเมืองเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่จะช่วยจดแต่ถ้าเอกสารลับเราเตรียมพินัยกรรมไปจากบ้านนะครับเพราะฉะนั้นพินัยกรรมแบบที่3แบบที่4เนี่ยอันนี้สำหรับคนที่เกรงว่าจะมีปัญหาในอนาคตอันนี้เราก็ไปเก็บไว้ที่เขตหรือที่อำเภอได้ครับ อันนี้คือกรณีแบบทั่วๆไปนะครับทุกคนสามารถทำได้หมดเลยทั้ง4อย่างนะครับกรณีอย่างสุดท้ายผมบอกเป็นแบบพิเศษแบบพิเศษเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นพินัยกรรมแบบทำด้วยวาจา หลายคนตกใจเฮ้ยพินัยกรรมเนี่ยสามารถพูดทำด้วยวาจาได้ด้วยเหรอคำตอบคือทำได้ครับเพียงแต่ว่ามันต้องมีพฤติการพิเศษเท่านั้นครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราอยากจะทำพินัยกรรมด้วยวาจาก็ทำได้ครับเพราะมันมีการพูดเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอใช่ไหมพินัยกรรมด้วยวาจาเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันต้องมีพฤติการพิเศษนะครับที่ตัวเจ้ามรดกเนี่ยใกล้จะถึงแก่ความตายนะครับแล้วมันเกิดพฤติการพิเศษนะพฤติการพิเศษเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าเป็นกรณีทั่วๆไปนะเช่นบางคนบอกว่าโอ้โหฉันป่วยเป็นโรคมะเร็งสมมติบอกป่วยเป็นโรคมะเร็งรักษานอนรักษาตัวอยู่นานแล้ว พอถึงใกล้จะตายแล้วค่อยมาทำอันนี้ไม่ได้นะครับต้องเป็นวิธีการพิเศษคือเช่นโอ้โหตอนนั้นเนี่ยอยู่ในศึกสงครามบ้านเมืองมันวุ่นวายแบบนี้เนี่ยเราใกล้จะตายเราขอสามารถทำได้หรือถ้าอย่างเอาใกล้ตัวเราปัจจุบันนะครับตามกฎหมายเนี่ยเข้าเป๊ะเลย คือบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับมีเหตุการณ์เนี่ยนะครับโรคติดต่อนะครับโรคติดต่อเนี่ยระบาดหนัก โควิดไงครับโควิดเนี่ยตอนที่ระบาดหนักเนี่ยหลายคนเสียชีวิตหลายคนตายนะครับแบบหลายคนที่เราเห็นนะเนาะคือเข้าโรงพยาบาลไปบางทีไม่มีโอกาสได้สั่งเสียไม่มีโอกาสได้เจออะไรอย่างเงี้ยนะครับ คนที่อยู่ในสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยครับไม่สามารถทำพินัยกรรมแบบอื่นได้แล้วกฎหมายบอกว่าสามารถนะครับ ทำพินัยกรรมเนี่ยด้วยวาจาคือสั่งเสียก่อนได้นะครับสั่งเสียให้ใครให้คนเนี่ยนะครับพยานเนี่ยฟัง2คนแล้วพยาน2คนนี้เนี่ยหลังจากเจ้ามรดกเสียชีวิตปั๊บ2คนนี้ต้องไปหาที่เขตหรือที่อำเภอเพื่อไปจดแจ้งข้อความพินัยกรรมไว้นั้นเอาไว้เนี่ยในวันถัดมาเลย คือไม่ใช่ว่าสั่งเสียเสร็จปุ๊บจบเลยนะไม่ใช่2คนที่รับการสั่งเสียต้องวิ่งไปที่เขตที่อำเภอเพื่อไปจดข้อความเหล่านั้นเอาไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเรื่องเหล่านี้เนี่ย ปัจจุบันมันก็ยากนะครับแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยเนาะมีโรคอหิวาโรคอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้ก็จะเป็นพฤติการที่เข้าถึงจะทำแบบกรณีพิเศษได้ซึ่งตอนนี้มันทันยุคทันสมัยก็คือจริงๆคือถ้าเป็นโควิดเราก็สามารถทำแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าเรามีเวลานะครับเตรียมตัวเป็นอย่างดีนะครับ4แบบแรกนั้นน่ะเพียงพอแล้วนะครับทำแบบธรรมดานะครับทำแบบเขียนเองก็ได้ทำแบบฝ่ายเมืองหรือทำแบบลับนะครับลองไปเลือกกันดูครับ